แม่ไม่ใช่อยากกินหมูกระทะ
โอ
สิอาบน้ำนอนเหรอ้แม่
นี่มาทั้งชุดนอนเลยครับ
ดีนะร้านยังไม่ปิด
มา
ถ้าร้านปิดนี่อดกินเลย
โอ้นี่เรามา5 ทุ่มแล้วนะเนี่ย
บอกไปเลย
<laughs>
เอาเลยค่ะ
เปิด24 ชั่วโมงครับ
ตั๋วคนไปทัวที
พนมรุ้งเนื้อย่างเกาหลี
ร้านประจำตั้งแต่น้องแน็กเล็กๆจนน้องแน็กเป็นบ่าวแล้ว
ตอนนี้ล่ะ
จนเขาเป็นบ่าวแล้วเนาะ
นี่
เอาเนื้อยัง
เอาทุกอย่าง โอ้ ใส่ตันเต็ม
เอาไหม
เอา
แน็กเอาเนื้ออะไรลูก
เอาไปเรื่อยๆ
กินสมอยากก็เนาะ
ของสดใหม่ทุกวันนะครับ ที่อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับวันนี้
นี่ของ
ยามค่ำคืน
อันนี้ของโปรดเลย
รู้สึกหิวยามค่ำคืนก็มาที่นี่แหละครับ
เดี๋ยวเขามาตอนดึกๆเดี๋ยวร้านปิดพอดีดาไผเอา
นึกอะไรไม่ออกก็พนมรุ้งเนื้อย่างไว้ก่อนเลย
เอานี่ไหม
เอา
เอาไหม
พอ
ไม่เอาอะไร ไหน
กินหลายๆอย่าง
เนื้อเยอะอยู่แล้วก็ปลา
เรื่องไปทางนู้น
ที่นี่ก็ประเภทแบบชั่งกิโลละครับ นี่ครับรายการ
เอาไหมเอา
มีสะมี
เอาน้ำยัง
เอาน้ำอย่างเนี้ยเป๊ปซี่
ก็สิบอกได้
เป๊ปซี่กับเบียร์ขวดหนึ่งครับผม ลูกสาวเจ้าของร้านมาแน่ว่า
ถามเราอ่ะ
บ่น่าแม่นบ่
แน่
เอาลิโอกับเป๊ปซี่
ฮะ
น่าจะบ่แม่นครับ
น่าจะบ่แม่น มีสาวสวยด้วยนะอยู่นี่
ไม่เอาอะไรอีก อันนี้ไหม
นี่ก็มาทั้งชุดนอนเลยครับ
แต่สีนอนเหรอเนาะ อยากกินหมูกระทะเนี่ยเอาเรื่อง
หิวเมื่อไรก็แวะมา
เอาปลาหมึกไหม
อืม
เอาแล้วจะกินอะไรเอากุ้งไหม
เอาได้
เลื่อนแบบสุดซอยเลยตัวนี้ไหม กุ้ง นี่กุ้ง นี่หมึก นี่หมู
เจ้าหมู
เอาอะไรอีกเอาอะไรอีก
เจ้าหมู พอแล้วในมือเจ้าหยัง
ครบไป ครบทุกอย่างไป
บอ เดี๋ยวอันนี้อะไรเนื้อแดงๆ
มันน่าจะเป็นเนื้อเหมือนกันแหละ
ไป เอาปีดครับปีด
เขาปิดแบบไหน
ปีดจ้า
ปิดว่าถือ บุฟเฟ่ค่ะ น่ากินลูกโป่งคาก็ผักเลย
ผักนี่บุฟเฟ่ต์เป็นเนาะ
ผักเราปลูกเองเด้เนาะแม่นบอแต่ก่อนบนหินเราปลูก
โอ้ ผักนี่แบบปลอดสารพิษนะครับ
โอ้จับผิดถ้วยเนี่ยโอ้ มาบ่อยจนแบบ
เขากินแล้วเขากลับเบิดแล้วแม่นบ่ครับเนี่ย
จ้าเอากลับบ้านเยอะ
ปกติมานี่จะหาที่นั่งไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าคนเยอะมาก
มันมาเขากลับบ้านเยอะเขาห่อกลับบ้าน
มี Wi-Fi ด้วย
ขายไปเฮ็ดงานเนาะ
ฮะ
ส่วนหลายเขามีแต่ไปกินอยู่บ้าน
อ๋อ เขากินตะเวน
แม่น
เฮามาเดึก
บ่เด็กดอก
บ่เดึกบ่ ไป
ถามร้านว่าร้านปิดจักโมง
ยังก็
ร้านปิดจักโมง มาบ่เคยถามร้านเลยว่าร้านปิดจักโมง
โอ้ ตั้งเตารอแล้วครับ
แม่ว่าสองอัน
พี่แน็ก
เออเฮ็ดเทื่อละอันลูก
ไฟแห้งบ่เนี่ย
แต่ว่าไฟแรงผู้ใดเปิด รถไหมรถ
รถแบบไหน รถแบบไหน มันสิดับ
มันบ่ดับ
บ่ดับจั่งใดนั่นดับแล้ว
ไม่ดับ
เมื่อกี้ในข้ามันนี่ตกน้ำอยู่
ทำไม
ตั้งเตาครับ
นะอย่าเพิ่งใส่เห็ดเห็ดเอาใส่ทีหลังเพราะว่ามันเอาผักใส่ก่อนแล้วเอาเนื้อใส่เลย
นี่คือผู้ชำนาญการในการกิน ถามมากินจักรอบแล้ว
โอ้นับบ่ถ้วนตั้งแต่ลูกตั้งแต่เกิด จนแน็กตอนนี้แน็กอายุเท่าไหร่แล้ว
เวอร์
ตั้งแต่เรามาอยู่นำกันนี่กินจักรอบแล้วอยู่นี่
โอ้ ไม่เคยนับได้ ประมาณ10เทื่อได้บ่
ร้านนี้ก็จะเป็น
โอ้ ย3 ปี10 เทื่อ
เออตอนจีบกันใหม่ๆตอนจีบกันใหม่ๆตีได้พามากินหมูกระทะ
เฮ้ย บ่ ตอนนั้นพี่แน็กยัง
เป็นเด็กน้อย
อยู่ป.ไหนนะ
ป .5
จำบ่ได้
ป.4
ตอนนี้อยู่ม.2 แล้ว
แน็กอยู่ป.4 ป.4 ป.5
นะ โอเค มา กินหมูกระทะ ยามดึกนะครับ หลังจากที่เราทำงานมาเหนื่อยๆ เปิดตู้เย็นที่บ้าน ว่างเปล่าครับ
มีแต่มาม่า
นึกถึงนี่แหละ หมูกระทะที่ใกล้ที่สุด
บุญชอบนั้นเสียงอะไร
ยักเหรอ
มันจะย่านแท้ มันไป
เจอกันใหม่นะครับ
เอาเร่งไฟอีกหน่อยนึง
พนมรุ้ง
หมูกะทิ
หมูกระทะ อำเภอแคนดงบุรีรัมย์
หมูกระทะอะหมู พ่อได้เปิดรถเลยบ่ครับ